าวสาวสาว
โอ
โอ้ที่โน้เอ้ย
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมโอ้ย
เอ้ย สาวบ่จ่อเออที่โน
มีแต่ผู้งามๆเนาะ
สบายดีเนี่ยที่บ่าวพอดใส่
สวัสดีสวัสดีสวัสดี ปั๊บก่อนมาดิเออเฮ็ดให้มันเหมาะสมกันดิ
เอ้อนี่นี่บ่าวพรไสจะมาเลาะแถวหอพักหญิงบ่บ่แม่นหยังดอกเฮ้ยเพิ่นสิมาซะ
โอ้มาเบิ่งผู้เสพสาวเอ
โอ้แม่นมันมีเป้าหมายแถวสาวเครื่อง
อ <laughs>
แม่นได้อหยอกหยอกสบายดีทุกคนเนาะทางช่อง YouTube มื้อนี้บ่มีคลิปลงทุกคนนะมันย่างลิ้นเลยกับสุดหล่อเด้บ้านสนามไช <laughs> บ้านห่มบ่
มันโฮมมันโฮม
โอ้
บ้านนี่โอ้ยไผไผห่มไผยังเก่งนะงมเก่ง
นี่หอผู้สาวหอผู้สาว โอ้
<laughs> สายงมได้นี่ได้
สาวสาวสาว
โอ
โอ้ที่โน้เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ย
สาวสาวกำลังสาวปีสี่
โอ้เอื้อยปีสีนะครับ
เกิดปีสี่
โอ้งามจริงเลยแล้วครับ
ไอ้สาวสาวทางไหนสาวทางไหน
เอ้ยไปสายสภาเลยสภาเลย
เออ
สัมผัสสัมผัส
สภาครับมาตี
จะมาได้บ่ได้เอาใหม่ใหม่
เอาเบิดแล้ว
เอาไม้มานำติพอได้ติดได้ช่างก็เวลาคือจั่งซี้แหละมันคับขันก็
แม่นบ่
เว้าไปเออหยอกทักทายไปซั้นเลยเฮาน้องใหม่เด้เฮ็ดจั่งใด
เขาไม่มอง
เราก็บ่แนมคือกัน
ฮะเขาบ่แนมเขาก็บ่แนมอ่ะเอ้ย
โอ๊ยแนวนั้นได้
สามสิบพัน
แล้วก็ไม่เขาแค่มาเลยเพื่อจะเขาเข้าใจหัวเฮ็ด
ไม้ชั้นเจ็ดบ่
ไม่ไม่แพงวะถือว่าทั้งไม้ทั้งยังมา
แสนเจ็ดไม่
มันเชื่อมกันในโทรศัพท์เลยเหรอ
เสื่อมเลยสบายดีหมู่คู่ทุกคนเนาะ
สบายดีเนาะนักเลงไม้สาวกำลังจะเริ่มสร้างใน YouTube ใหม่
นี่
<laughs> เฮาก็จะทำมาทำการ
นี่ก็บ่มีหยังหลายดอกเฮ็ดหยังมื้อนี้
บ่มีหยังไรบ่มีหยังไรเฮาว่าสิมาเบิ่งบุ้ยบนตรงป่าแถวโรงเรียนมจเนาะมันหาของกินอึดเงินกาเผือหลายพี่น้องเอ้ย
นี่แหละปัญหาของชีวิตเรานี่
นี่แหละปัญหาที่ว่าชีวิตหอพักหรือหอบ่พัก <laughs> พอแล้วกู
หัวเออหัวหัว
หัวลงไป
บ่นี่บ่ปากบ่ตีก่อนบ่นี่
เอ้ยเอาโอ้น้ำ
นี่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 ถ่ายให้
อยู่นี่มา
เอฟ ซี มันเบิ่งแหน่นี่
ผู้สาวบ่มาอาบบ่อยู่นี่พอได้มาจอบ
โอ้ยคันมาอาข่อยสิมาเผาหูมือเหรอมาตึกเบ็ดเอาเหรอ
เอ้ เอ้
เบิ่งเบิ่งติถือกล้องไปเบิ่ง
เอ้ปิ่นก็ให้เบิ่งเลย
ถ้ามีป่ามันสิเพี้ยนลอยบ่สิ
ฮะ
มีป่าสิเพี้ยนลอยนี่ว่าจะว่า
เอ้กระโตดลงเต้นี่
โอ้พี่ช่วงนี้เขาสิมีอยู่ดุมบ่ยังเหรอเล่นสักโต
หึ บ่มีดอก โอ้ผู้สาวกำลังย่าง <laughs> รถกำลังย่างเอ้ผู้สาวขี่รถผู้สาวกำลังย่างนี่ก็บ่าวพรไซมาจาก มาจาก <laughs> มาจากไสนี่ <laughs> ลบเปีย
ไม่อยากเลย
มันเริ่มอาย มันเริ่มอายปากจะพองนะเห็นบ่
<laughs> มาจากไส้นี่
โอ มาจากบ้านศอกเด้อ
เมือง
เมืองสมคิดใส่แข้งอัตตปือ
เออเดี๋ยวรู้ว่าบ้านสองเมืองว่า
เมืองบาดเจียงมาได้แล้ว
<laughs> แข้งคืบ แข้งคืบ
แข้งคืบลืมไป
นี่ว่านี่ได้มาจากบ้านได้
อ่ามาจากบ้านโฮมเนาะเมืองสามัคคีไชของเรา
น่าเฮ้ย
คนรอคนรอแต่บ่มีแฟนเด้อ
<laughs>
พอจะเป็นอย่างยังบ่มีแฟนซะ
เอ้ยรถมารถรถเฮ้ยผู้สาวผู้สาวนั่งถามผู้สาวเจ้าให้
เออชาที่มันจะลองยางไว้อยู่จำลาว
สาวทางหลังผู้สาวทางหลัง <laughs> เอ้ยผู้สาวยางคนเดียวทางหลังนี่เจ้าโว้
เฮาสิไปไสต่อบัดนี้หึ
ย่างไปเรื่อยๆ
อย่าไปเหลือสุดสายตาของคนบ่มีคน <laughs> ไปเลย
บ่แม่นซักดอกคันเป็นอันนี้นี่อายเขา
อ้ายเพิ่นวะย่างออกกำลังกายเนี่ยผู้สาวขี่รถ
อายเขา กำลังกายมาสิสองโมงนี่
ฮะ
สองโมงสามโมง
สามโมงบ่นี่
เออ
มันคือค่ำแล้ววะยังบ่ได้เข้าเตะต่อ
ห่วยไปยังมาจังแล้วเบ็ดนี่เป็นยัง
บ่ บ่ฮู้แล้วหมามันสิแลบลิ้นสไตล์ของมัน
มาเมื่อย มาเมื่อยมาเมื่อย
โอ้ยแน่มึงอยู่กล่องก็คือล่ำถือว่า
บ่แม่นดอกก็ต้องยอมรับความจริงของเรา
ล่ำอยู่ป่ะ
ยอมรับความจริงของเราแหละ
มีสาว
โอ้ดีเนาะสาวรถเออเฮาบ่มีรถหยังเอ้า
อืม
คักๆมื้ออื่นก่อนสิถ่ายให้
สาวมาจอนี่ขี้คุยหลาย
มื้ออื่นยังสิไปสัมภาษณ์คนในห้อง
โอ้ยข้ากะลิน เออข้าวอยู่โจ้นี่แหละ
บ่าวพรไชร้อยร้อยอิหยัง
ไล่เมียมูก็ได้
บ่าวพรไชจักบ่
เอาเขาใช้ช่างมาเนี่ยเขาใช้มาเถียบวะ
เอ๊ะเขาก็แทกทางเขาแหละเว้ยปวดแขนเว้ย
โอ้เขาใช้ยามรถยามยังบ่
อ้าวแล้วไปซื้อโลโก้เลยลืมซื้อโลโก้ข้อยเสื้อข้อยบ่มีโลโก้
เอาจะเงียบเลยแต่ว่า
ไส
มึงเหรอ
ทันซื้อนะ
ตอนนั้นเขาก็เฉดรอกถือ
เขากำลังออก <laughs> แล้วแล้วเวียกแล้วงานเขา
ซื้อบ่โลโก้
ซื้อเลยแล้วพอดีแหละถือเงินมา
โอ้ยเกือบเกือบแต่เฮาบ่ท่า
ฮะเขารถขี่รถมาเอาเหรอ <laughs> อ้ายบ่าวเขากำลังเลิกที่เฮียนเบโนหนึ่ง <laughs> มีคนจื้อใช่เหรอ
ตัวนี้จะว่าเข้าบ่ติดใหม่เนาะตัวนี้มันเก่าอะ ติดใหม่
เอฟ ซีไลน์เว้ย
F C F C F C
เอฟ ซี ไลน์เว้ยเบโนหนึ่ง
F C ขี่รถมานำ เอ้าว่าสิซื้ออันนี้
เปิดบ่อัดบ่
เปิดแล้วเปิดเปิดยังไง เฮ็ดแบบเออเฮาก็มาเนี่ยจัง
หึ
เออเขาจะกินหมากข้างยุ่งเว้ย
น้อยแล้ว
มาให้ยุ่งพุ่นแหล้วอยู่นั่นแหละไปจังเอา
นี่นี่ซื้ออยู่นี่
ติ ถือ สบายดีนะติ
สบายดีหมด สุขุสุคนเนาะ วันนี้มาอยู่กับสองเบโนหนึ่งเพื่อ มาซื้อสั่งโลโก้ไปที่มอจอเนาะ บรรยากาศ เป็นงมงเงา ซาวมอจอนี่ขี่คุยหลาย ขี่รถไก่จะบ่แนม จะเป็นขี่หลาย โอ้ ไอพอนมันพรไซเลีย
หับจ้างไซเดียเด้อ
เบิ่งบรรยากาศ
แนวเนาะ
หอยมาแล้วบ่วะ
อยู่จักคน เออว่าอยากอยู่หนอกคือกันนี่หาหมู ตอนแรกเขาว่าจะอยู่ ตอนแรกเขาว่าจะอยู่ เพื่อน สามแสนอยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ ใกล้กันบ่ ฮะ ใกล้อ๋อ
เบิ่งเบิ่ง จับเบิ่งข่อยสิถามเสียแอวนะ
คิดว่ามันไกล
มาเสียเอาตัวนึง
ย่องใหญ่บ่ ปากที่ ถือแล้วปากที่
โอ้ยหน้าคืองามถ้วยรอเกินเก่าๆได้นี่ได้
โอ้
โอ้ยแต่มาอยู่มาจ้อเนี่ยก็ทรงผมก็เรียบร้อย <laughs> โอ้ยสิไปลัก
ล้างมืออยู่
เฮ็ดช่างอยู่หั่นนะ
จับยังวะ
โอ้ชมวิวบรรยากาศเลย
ชมวิวบรรยากาศ วันนี้ก็บ่มีคอนเทนต์อีสังมานี่ก็บ่จักสิเฮ็ดอีสังดอกคอนเทนต์คอนทัน ย่างถ่ายมั่วๆถ้า ถ้านะก่อนถ้าลึงสนามก่อนทุกคนได้สิไปสัมภาษณ์ผู้สาวให้ <laughs> เอฟ ซี ขอมาแต่ว่าไปสัมภาษณ์ผู้สาวผู้สาวจั่งใดกำลังมานี่ มันสิกล้า
เอาในหอ อ่านบ่
เอ้ยเขากินเขากินหมาข้างยุงเฮ้ย
เออเฮ้ย เอามาให้อยู่ในเบิ่งต่อ
อันนี้เขาเอาอยู่นี่แต่ผู้สาว
มาให้อยู่
เอ้ยสิถ่ายผู้สาวให้เบิ่งนะ ถ่ายผู้สาวให้เบิ่งผู้สาวผู้สาว
ซื้อพอได้
โอ้สาวมจ หัวปีสองปีสามปีสี่
ถ่ายเพิ่นแหน่
บ่าวปีหนึ่ง
หันถ่ายเบิ่งนั่นแหน่ถ่ายเบิ่งนะ
เออบ่าวปีหนึ่งตายแล้วโอ้
ถ่ายเบิ่งนะ
ตัดหญ้าเนาะ
เออเบิ่งเบิ่งนี่นะเบิ่งนี่นะ เออตามหลอกบริเวณ
เออ
ถ่ายสัมผัส
สาวสาว นะสาวดิ <laughs> นี่ก็บ่มีเวียกสั่งออกงานก็บ่ไป
มันนี่ก็ดีเด่นแห้งอันนี้เหมือนนี้
มากับ
เอาออกงานกับบ่ไป
มากับบ่าวพรไซ
สายเลี่ย
บ้านโศก
บ่
<laughs> บ่าวเหล่สายเลี่ยโอ้ตายตายตายสายหญ้าเนาะโอ้ตะกี้นี่มีรุ่นอ้ายเป็น เอฟ ซี ได้ตะกี้นี่เห็นโง่รถมาคิดว่าสิมาถ่ายนำสุดท้ายยืนเฉย
บอก
เออสองคนเนี่ยเออรถสองคันเนี่ยนี่สามคนคิดว่าเราสิมาถ่ายนำจักเขินจักหน่อย <laughs> คิดว่า เอฟ ซี รุ่นอ้ายจะมาถ่ายนำเขาว่าเบโนหนึ่งว่าซั่นโอ้เบโนหนึ่งเศร้าลีเกมเลย
คนดังเด้
เอ้ยลองลอยน้ำน้องเดี๋ยวบ่เคยเสียนะ
ลองบ่
<laughs> สิเป็นคนถ่ายให้เฮ้ยฮะ
นี่นี่นี่ บอลโตกูว่าเสียดอันนั้นเด้บอลใส่แยงใส่อีสังเอาปากบุ้ยนี่โลดแหล้ว
โอ้น้ำอะไรมาแต่พี่แล้วเจ้า
คืออยู่มันใส่ฮะป้าลงในยามนี่เดือนสิบเอ็ดเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเขากำลังเลิก
งามงามเว้ยโอ้ยมานั่งกินอยู่บ่ถามมันก็ได้ไล่วิวเติบซั่น
แม่นบ่
เอาอันนี้จะเบิ่งหันนั่งอยู่ว่าหัน
พูดแล้ว
อ้อโอ้
โอ้ย
เนาะดังกันเนาะ
โอ้ยกากไรเอ้ยนั่งตัวอื่นกันนี่
พักสุด
ว้าที่ต้องงามแต่ว่า
ไปนั่งขึ้นผมเลยลงยูทูบนี่ก็ได้เรื่อง
คัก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 
เสียงบรรยากาศเสียงหนาวสวว่า
เออ ที่ต้อง
เฮ้ยแปลกันได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้นี่ว้ายโอ้จะขาดเป็นวันเลยเว้ย
ทางเนาะ
คักอันนี้แหละ
ไปไปไปโอ้ที่ต้องสาวยิ้มเปื่อยฉันจะอยากตกทาง
นี่เนี่ยถ่ายเอาสาวสาวหน่อยได้นี่นี่สาวหน่อยนี่
สาวหน่อยเออแต่เอางามอะ
มีแต่พวงงามเออ
เอ้ยอะ
โอ้มือหนาเฮ็ดคลิปอันนั้นรีวิวคืออันนั้น
ฮะ
เขาก็ย่างเลาะถ่ายถามเขาคือที่สิคักสุดเลย
เจ้าว่าจะเป็นคนถามขอจะเป็นคนถือฟัง
เออข่อยสิถามเองก็ได้นะ
ฮะมือเอ้ยครับพอดีโคตรซกพอดีสอง
เออโคตรสดแล้วก็บอกแบบเออกับทางคนว่าว่าเออได้บ่จังซี่นะ
เป็นจะได้มาเรียนปีหนึ่งคิดได้ไดเป็นรู้สึกได้
รู้สึกว่าม่วนหลายผู้สาวก็หลายอยู่
เออแล้วเป็นจะได้
แต่ว่าตัวเองบ่หล่อนะเลยบ่กล้าจีบเขานะ
เดี๋ยวนี้รู้สึกได้จ้ะ
ไปบ่ม่วนอยู่แต่
ม่วนอยู่
แต่ก็บ่ปานใด
มันบ่รู้สึกเก่งอิหยังว่ามา
เออ โอ้เก่งแล้วมาทำอิฐเว้ย
ปีหนึ่ง วะ
มาที่มิตรก็รู้สึกแบบว่าย่างแบบว่าก้มหน้าก้มหยังแหน่หน่อยหนึงเงยหน้าหลาย
ปีปีหนึ่งนี่ก้มหน้าก่อนปีหนึ่งเนี่ย
แม่นบ่
บ่ได้เด้เพราะว่าเฮาปีหนึ่งเด้
อืมแม่น
เออถ้าว่า
แม่น
ถ้าปีสองปีสามไปนี่เฮาก็ต้องแบบว่าหมู่ย่างขึ้นห้องเฮาต้องว่าย่างขึ้นนั่นต้นลงเอาสบายเพราะว่าเฮามันมันแข็งเลยสองสามปีแล้วเด้มัน
ติดปีกติดปีก
ติดปีกไล่เด้เฮาติดดาวเลย
เออ
<laughs>
เพราะว่ามีเมนูหนึ่งเป็นผู้ตัวตึงนะห้องมากับชายเดียเนาะ
<laughs> มากับเหล่สายเลี่ย
โอ้ยมีชายเดียมันครบชุดได้
สายยาใหม่
แล้วก็
นั่นนี่ได้
โอ้
พ้นอ่าอีสังสายฝนบ่พรอีสัง
พรไซ
พรไส้
สายพรเด้อสายพรโอ้สาวปีหนึ่งเนี่ย
โอ้โหแต่คนมากๆเลย้
โอ แต่งามเนาะ
โอ้ย
สิได้แต่เฮาบ่รอเนาะ
สิได้แต่เฮาบ่รอโอ้ยอยาก
อ่าถ้าเป็น
อยากไปศัลยกรรมหยังบ่มีเงินเนาะ
ถ้าผู้
ให้พาให้ เอฟ ซี มาให้พาให้พี่โน่นหนึ่งเด้อ
ถ้าผู้ติดตามติดอ่าล้านวิวเอ้ยโลซุยล้านซับก่อนนี่ผู้สาวเตะเอา
เออซ่านี่เขาแลนมาเองดอก
เว้าคือตัวหล่อเนาะอายเขาหลายสิฟ้าวปากรุ่นเอื้อยปีสี่
ปัก บ่ปีสองปีสอง
ปีสองบ่
ปีสอง
เออดีเนาะ
ออกเกษตรดิน
บ่พาสิปึ้มแล้วกันครับ
อ่ะมาเรียนจักมื้อล่ะ
โอ้ยมาเฮียนกะดังสองมื้อนี่แหละ
เรียนสองมื้อปึ๊บบ่ทันมีบ่
ปึ้มบ่ทันมีเด้อไอ้คือเอาเด้อบอกปีหนึ่งเด้อ
โอ้ปีหนึ่งปีหนึ่งรุ่นอ้ายยังไงว่ามาหมดปีผมหัวเดียว
รุ่นอ้ายบ่ต้องใช้ปึ้มเนาะใส่แต่ว่าเครื่องทันสมัยคือ
ใส่ความจำกับโทรศัพท์บ่นะ
ความจำของโทรศัพท์เนาะเพราะว่าการเรียนนี่มันทันสมัยแล้วเนาะแต่ว่าเฮานี่ยังบ่ทันสมัยอยู่
ยังลาลังบ่ลาลาลังบ่ได้วะ
ยังหยาลังอยู่ ย้อนว่าโทรศัพท์เฮามันเครื่องบ่แรงทำการแบบโหลดไฟล์ยากหลาย
ขนาดเปิดไฟยังยากวะ
เกิดว่ายังยากต้องได้โหลดทุกสิ่งทุกอย่างมาประกอบกันจังได๋
ซื้อไปเด้อบัดดาเด้อ
มีแต่ขอในเอฟ
นี่บ่ มีแต่ขอเอฟ
ซี
ซี เพิ่นอ่า
อยากได้โทรศัพท์หน่วยใหม่ฝากคนติดตามไปหลาย
ฝากกดติดตามแล้ว อืมนั่นนั่นล่ะ
จังสิมีร้านซับมาผู้สาวกับผู้เสียเข้ามาเองเนาะ
เด้ ยังสิพอเรื่อยๆดอกกับบ่าวพรไสนี่
เออสิบอกได้เลยเพราะว่ายังสิเรียนนำกันอยู่สามปีสี่ปีพุ่นแหละ
เออ เฮ็ดนำกันอยู่สามสี่ปีพุ่น
พรใส่สายเดี่ยวเพิ่น
พรไสสายเลี่ย
สายเดียก็ได้เด้อสายเดียก็ได้เด้อ
สายเลี่ยโอ้มันอย่าเกินนะด็อกเตอร์
น้ำบ่อาบแน่นี่แห้งคักเพิ่นมัก
น้ำบ่อาบแม่แห้งสายเดียซอสมือแห้งคักเด้อแห้งมักเด้อคันอาบน้ำทุกมื้อบ่อยากปานใดเด้อ
มัก มักแบบคมๆคืนๆแน่จักหน่อย
มักแบบคมๆก็คืนนะ
โดน บ่ได้หายของผมคืนดิชิบหาย
ของมักแน่นะ
ปึ้มนี่เรื่องเนี้ยโอ้ย
แล้วไปซื้อปื้มนี่บ่ฮะ
ไปที่หาอยู่สังหาบ่ทันมีปึ้มซื้อไว้ไปจักบ่หาอะไรย่างมาแล้วพอซื้อไว้
ไปซื้อปื้มอยู่บ่
มันมีจักวิชาทั้งหมด
มีเจ็ด
เจ็ดบ่
เจ็ดเจ็ดแปด
สิซื้อเจ็ดพุ่นวะ
บ่หมายความว่าแต่ว่าวิชาหนึ่ง สองวิชาจะแบ่งเป็นหัวหนึ่งเนาะมันว่าบ่เขียนมา
เออเข้าใจ
หากอาซื้อชีวะบ่ดอกหัวหนึ่งหกพัน
ปื้มบทบังคับอิหยังเด้
บ่ เอฟ ซี เพิ่น
บ่บ่งั้นก็ซื้อโลหนึ่งหมดแล้วโลหนึ่งก็สิบ
บ่ทันได้นะปิดคลิป
เฮ้ยผู้สาวผู้สาวเฮ้ยผู้สาว
หัว เออเป็นโลหนึ่งเป็นโลหนึ่งเกี่ยว
ผู้สาวผู้สาวงามบ่
โอ้ยงามงามขนาดติดใจขนาดนี้
ดีเด้อรักทายเขาติดลิขสิทธิ์จักฮะไอ้ผู้บ่าวปีสอง สาวมจเออที่ดู
มีแต่ผมงามเหรอ ไม่ได้
ไม่ได้หันนะ
โอ้ผมเป็นพี่บาทเดี๋ยวเราบ่บ่
อ้าว
อยู่คุณก็มีดอกฮะ
เฮ้ย
อยู่คนตรงนี้
นี่
นี่อยู่คน
คนไหนขาย
ฮะ
นี่คนสิพาไปหรอไปไป
เอามาพี่เข้ามา ไปไกลไรอยากให้เสือ
มาเฮียนมอจอนี่ขี้ข้านแบบซักเครื่องซักของนี่ปินให้ เอฟ ซี มันเบิ่ง
เออนี่วะ
แม่นแม่น
โฆษณาให้ได้นี่ผู้ใดอยู่มจนี่ผู้ใดขี้คร้านซักเครื่องซักของ
เออนี่มันมีตู้ซักผ้าเด้อ
มีตู้ซักผ้า สิบห้าพันกีบ <laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
อาหารก็มีเด้ออาหารก็มีเด้อบ่ได้ขี้คร้านให้กินเด้อ
อาหารอาหารก็มีเองนี่ไกลๆโรงเรียน
เอออาหารก็มีนี่ข้างโรงเรียนมาโลด
เคยมาซื้อแล้วแซ่บหลายอยู่นี่
อยู่นี่วะ
เสียบหลาย
เออซื้ออยู่นี่แล้วไปกินเถอะ
เออกินนี่แล้วไปกินนี่เลย
บางเสาร์
หัวสมเนาะ
เออ
แซ่บ
บ่
โอ้ ย่าง ย่างหอบหนึ่งดันออกจากกำแพงมันย่างอยู่หน่อย ชิบหายแล้วเจ้า
ต้องการขายดิน
เอ้ย นี่ก็
โอ้จะมีเงินบ่ได้เลย
ต้องการขายที่เนื้อก็ติดต่อได้เบอร์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า สอง เจ็ด เจ็ด เก้า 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 สถานที่ ข้างโรงเรียนมจ
นี่พอพักตัวนี้
เอ้ยรถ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  แต่ว่า
นี่บรรยากาศหลังหอ
มันมีรถนะ
ครูอาจารย์เพิ่นเนาะ
เจ้าที่บ่เอารถมาเอา
แรกบ่ทันได้มา
ง่ายเอาหน่อยบางนั้นมันอยู่ใน <laughs> มันมันยังอยู่ <coughs> บางนั้นมันอยู่ในมันยังอยู่ผู้ใด
ไปสั่ง
โอ้เนี่ยมึงกูได้บางอย่างเลย
จังแหละมันคือกันกับนี่แหละ
เฮ้ยคะแนนมึงกูได้บางอย่าง
แรกมึงบ่เอา
จะบอกแน่นอนเลยโอ้
อันนี้ ไอ้คือคุยรู้บ่
ขวดสมเนี่ยเอ้าแนวแม่นอีหลีเว้ยขวดสม
มันจะบูดเนี่ย
จะมาซื้ออยู่นี่บ่จ้ะ
<laughs> บ่ง่ายเด้มาซื้อเจ้ ยางบ่ได้ว่าสิฮอดนี่ผู้ที่เข้าทั้งข้างฮอดอยู่เลย
สิย่างไว้หลายสิเอาเมื่อยนี่
แต่พวกข้ายาวๆยาวนำกันเนาะ อยู่กับหมอนี่กินสีเลยหมอนี่ขาวอีหลีหมอนี่ พอแล้วดำๆโอ้ <laughs> กินสีเลยเห็นว่าก็ได้
ให้ให้เพิ่นเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนี่หลังหอ ครูอาจารย์เพิ่น
ตั้งหอบ่ ขนาดย่างอยู่น่ะยังยันออกมา ย่างอยู่ดอก แล้วมื้ออื่นก็ เอฟ ซี เอ้ยก็ติดตามไว้เดี๋ยวสิสัมภาษณ์คนในห้อง
อย่าพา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 อย่าเอาปิดคลิป
เอออย่าฝ่าอย่าฝ่าบ่ฝ่าปิดดอก
เออเพราะว่ามันบ่ทันฮอดโรงเรียนเนาะมันสิมีการสนทนากันจักหน่อย
เอ้ย
เราจะมีคอนเทนต์ หาเฮ็ด
บอกบอกมันนี่ติ
เอ้า
โอ้ผู้สาวอัดกันนอกอะแล้วโซนน่ะ
เอ้าอย่ามาอัดหน้าชื่อโอ้ยตายแล้ว แค่นี้มันก็เบิดเนาะ
ตะกี้นี่เปิดหน้าอยู่โซ่โอ้ยเขาเป็นครูเป็นหยัง
โอ้ย
โอ้
ปีครับแหละ
สาวมจเนี่ยอยาก
เออ ตอนเราไปเป็นครูเป็นหยัง
สาวมจเนี่ยอยากสิคุยจะหน่อยเด้อ
ขี้คุยคือเขาบอกเมียนั่นแหละ
เอ้ย อืม
เออ
ขี้คุยหลาย
ฝากให้ เอฟ ซี ไป
ไปบอกสาวมจเนี่ย
บอกแน่สาวมจเนี่ยคุยหลาย
สิคุยบ่าวพันไสสายเลี่ยได้
เออใส่ดิใส่ดิ
สายพอดว่าโอ้
เราสิทำได้แล้ว
รถสิเสียบคอแล้วบ่
ป้ากระยาแล้วไปน้องเนาะเพราะว่า
ดำกะยาบ่ดอก
โอ้มีคนไหนดิอ่ะนะ
เพราะว่าผู้สาวเพิ่นน่ะผู้สาวตั้มก็ยอมบ่ เฮ้ยพี่โก้ได้ต้นนี้นี่เหยียบเหยียบร้อยเลยได้ดิ
โอ้มีกูยังเสียบนะเหยียบขึ้นเขียได้เป็นไง
แต่หอตัวนี้ได้ปิดห่างนะหอตัวนี้
กินแล้ว
นี่นะเขาว่า
เพราะตอนนี้เขาเขาเปิดอะ
เขาว่าหอตัวนี้นี่บ่เปิดจะได้นี่เอาเบอร์ไว้อยู่
เขาขายออก
ขายแต่ไสเพิ่นว่า
พอ
โอ้
มึงจะมาเช่าเขาขาย
ก็คือว่าต้องการเซาก็คือว่า
อ๋อขายออก
ต้องการขายออก โอ้ เจ้าว่าสิติดต่อไปเบิ่งได้
ตัวนี้หรือบ่
สุดท้ายเขาขายออก จะได้จะได้จะได้เขาสิว่าสนใจ
อันนี้ที่ไหนครับ
ตัวนี้แล้วต้องขอบอกว่า
ซื้อบ่
ใครเนี่ยท่านเด้เขาเสีย
เออขอจ้างแล้วแหละ
เออ
เอาคุณช่วยจะฟังอยู่นี่ดิ
อย่างนี้
อ้าว
ผมมีหลายเรื่อง
เออ
อย่างนั้นเลย ที่นี่วะ
อืม
เอออาจจะปิดเลยดีกะถ้าคนมาหูแต่เกินแต่ไกลเข้ามาสื่อเขา อาจจะพวกเขาอยู่เนี่ยเขาก็บอกเขาเปิดไว้อยู่ดอกก็ได้
ข้อยก็บ่เซาเออแม่น
เรื่องเล่าย้อน
มันเป็นเรื่องเราลี้ลับ
ข้อยบ่ฮู้ซังซับ
ประมาณสี่ห้าปีหลัง
ประมาณสี่ห้าปีหลังบวกกันสี่กับ
ปิดเลยเนาะ
แม่น
หาเป็นเก่าปีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยซาแนมเมื่อคืนจังหน่อยบ่นี่ก็ได้ อ่ะหลังจากที่เราซื้อแวะซื้อปึ้ม ปึ้มที่นี่ก็แพงขนาดเนาะ หัวเจ็ดแปดพันก็โพดปึ้มแต่ก่อนหัวสองพัน
เพิ่มตึงมันบ่ถึงนะสาว มา
เอออยู่บ้านนั่นสิบพันหัวตัวนี้ใหญ่กว่านี้สิบห้า
ฮะ
แต่แต่ก่อน
ซ้ำนี่นี่ว่าสิพันจะเมื่อจะซื้อมาเด้อ
เออ
สิพาเงินเหรอ
เอ้าบ่จะซื้อมาก็เอาเงินมาให้นะขอบคุณตัวเจ้าเขาได้มาจะเอามา
บ่จักแล้วเดี๋ยวนี้จะประมาณสิบห้าแหละ
สัจจะเด้
เออค่าสิบห้าจะเอามาโดดสามหัว เด้อ
เออได้เมื่อก่อนติ
ใกล้เมื่อไกลช่างคนมันตึง
โอ้บรรยากาศ
บรรยากาศอยาก
โอ้บรรยากาศแบบชิ้น
อบอุ่นเนาะอบอุ่นดีเนาะ
อบอุ่นมีกลิ่นหอม
อยากตีไลน์
อบอุ่นมีกลิ่นหอมบ่อยู่นี่พักนี้
หอมดีเนาะน้ำขี้ฉีกเนาะ
อบอุ่นมีกลิ่นหอมบ่พี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วปิดเลยได้เลย
ขอพี่ก็พี่สบายดีสบายดีเอาโมเมนต์ได้ขอลาไปก่อนอืมสั่นแต่ว่า
เอ อฝากเขาติดตามเลยที่วะ
ฝากคนกดไลค์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ด
คลิปต่อไป
คอนเทนต์ต่อๆไปแต่เดี๋ยวมื้ออื่นสิสัมภาษณ์คนในห้องมามาจากแต่บ้านในเมืองใดสำหรับปีหนึ่งเฮาเนาะ
ต่อไปเนาะ
เออได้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 
Yes โอเค you know
โอเค
<laughs> โอเค
Goodbye yeah.
Yes
<laughs>
<laughs> นี่ว่า yeah เด้